โอเคนะครับวันนี้มีเป็น Ps Vita มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่น สองพัน นะครับ รายละเอียด อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับผม ตัวนี้ก็ต้องเกริ่นก่อนนะว่าเป็นตัวที่เล่นแท้นะครับเป็นรุ่น สองพัน นะครับอุปกรณ์ก็จะมีที่เห็นเลยนะครับ มีแค่ตัวเครื่องแล้วก็ แผ่นเกม kill zone นะครับ ส่วน Memory ในเครื่องก็จะเป็นแปดกิกนะครับ เป็นเป็นเมมแยกแปดกิกะไบต์ นะครับ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้อ่าเปิดรายละเอียดตัวเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า สภาพเครื่องรอบๆประมาณนี้นะครับ จอจอจะไม่มี อ่า จะไม่มีฟิล์มติดมานะก็เป็นจอแท้อะไรรอยขนแมวอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะตามสภาพของมือสองจะมีรอยขูดๆตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นรอย อ่าการใช้งานนะครับ ก็ต้องแบบไปทำความสะอาดอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แล้วก็ อ่าฝั่งของปุ่ม D-pad นะครับกับอนาล็อกก็ค่อนข้างสวยนะครับ ยังไม่ได้แบบ ยางอนาล็อกยังไม่ได้ลอกหลุดหายอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็สวยอยู่นะครับอนาล็อกนี้เป็นพวกฝุ่นพวก คราบอะไรต่างๆ ตอนใช้งานตามมือสองนะครับ แล้วก็ด้านบนสภาพประมาณนี้นะครับ นี่ อาร์ แอล นะครับ ฝาปิดแผ่นเกมก็ อ่าล็อกแน่นดีนะครับ นี่ครับ ก็ใครที่จะซื้อไปแปลงก็ตัวอ่านแผ่นเกมก็ใช้ได้ปกติ เดี๋ยวผมจะทดสอบเกมให้ดูด้วยนะครับสำหรับแผ่นเกม แล้วก็ touchpad ด้านล่างตรงนี้ครับใช้ได้ปกตินะครับ สามารถ touch screen ได้ปกตินะครับ ทดสอบเรียบร้อยแล้ว อ่าด้านล่างก็จะเป็น serial number นะครับ ช่องชาร์จ อ่ารูหูฟังนะครับ ช่องชาร์จตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ได้แถมสายชาร์จไปให้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมาเฉพาะตัวเครื่องเลยนะครับ ก็ อ่าเป็นรูชาร์จไมโคร ยู เอส บี ธรรมดาซื้อสาย หรือว่าใช้สายชาร์จโทรศัพท์ Android ก็ใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู อ่าภายในตัวเครื่องนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นรุ่น สองพัน นะครับ ก็ ยังไม่ได้แปลงนะครับ เป็นเครื่องเล่นแท้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูที่ อ่า System Setting กันก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะให้ดูในส่วนของ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เผื่อใครจะซื้อไปแปลงแล้วก็จะไปต่อ Wi-Fi โหลด เพิ่มนะครับ โหลดเกมโหลดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ นี่ครับ ตัวนี้ผมเคยต่อของ Wi-Fi ที่บ้านไปนะครับ ก็ สามารถเชื่อมต่อได้ปกติ นะครับ ก็รอสัญญาณสักครู่หนึ่งนี่ครับจะขึ้นสัญญาณแบบนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ นี่ผมก็จะปิด ปิดไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ตัว เฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ดูเมมนะครับ ตัวนี้จะเป็น สามจุดเจ็ดสาม นะครับ แล้วก็มี memory เนี่ยแปดกิกนะครับ format จะมาอยู่ที่ เจ็ดจุด สี่ อ่าเมกะไบต์นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดจุดสี่พันนะครับ ก็ประมาณเจ็ดกิกกว่าๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อ่ารายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ อ่าทีนี้ผมจะมาทดสอบที่ Welcome Park นะครับ จะทดสอบไอตัว touchpad ด้านหลังให้ดูนะครับเครื่องเรีย touchpad นะครับนี่ครับสภาพค่อนข้างรอยขนแมวเยอะนะครับ แต่พอเราสังเกตถ้าเราไม่เอาไฟส่องมันก็จะไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ผมเอาไฟส่องให้เห็น ชัดๆนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย ไม่มีฟิล์มนะครับ อ่าเนี่ยด้านหลังนะครับ touch ได้ปกตินะครับ สังเกตที่รูปโลกนะครับ ถ้าถ้าเรา touch ได้รูปโลกจะหมุนแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว touchpad ด้านหลัง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเกมนะครับ ตัวนี้เป็น Killzone นะครับ อ่า เป็น Mercenary อะไรทุกอย่างนะ เป็นภาคนี้แล้วก็ แถมให้หนึ่งเกมนะครับ ก็จะไม่มีกล่องนะครับ โอเค เรามาทดสอบช่อง อ่านแผ่นเกมนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย อ่านี่ครับ ก็ใส่แล้วจะขึ้นมาเลยนะครับ สังเกตดูจะมีสัญลักษณ์แผ่นเกมนี้ครับ ก็คือ อ่าใช้ได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ทดสอบในส่วนจะให้ดูในส่วนของการทดสอบอนาล็อก ซ้ายขวานะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใช้เกมนี้จะใช้ค่อนข้าง อนาล็อกค่อนข้างหนักเลยนะครับ ก็คือตัวซ้ายเนี่ยเป็นการ การเดินนะครับ ส่วนอนาล็อกขวาเนี่ยเป็นการปรับมุมมองของกล้องนะครับ เวลาเราเล่นเกมก็จะ เห็นชัดเจนว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ อ่า ตัวนี้ เสียง ปกตินะครับ เพิ่มเสียงก็เสียงได้ปกติเลย ทัชสกรีนก็ได้ปกตินะครับ
You're going in at the deep end, Tanner.
เนี่ยภาพ
Time for introduction, so
ภาพสวยนะครับ ไม่มีจอไม่มีเส้นไม่มีอะไรเลยนะครับ
Always a pleasure. And this time we get to kick the Higgs out of my backyard. Here's where you start. The I S A got a lead on their missing commander from the ambassador on Helghan. They had me under surveillance, but an informant got through to the embassy. Admiral Gray is still alive. She's being held for interrogation at Kratek's center of operations. I know Kratek. He'll kill her as soon as he has what he wants. Gray's more than a war hero. She heads up the weapons research facility in Diordum, which the Higgs just ransacked. The I S A want her out of Kratek's hands before she can talk. She's being held somewhere inside the former Halls of Justice. We have the plans, but it's too heavily fortified for a frontal assault. So you'll glide suit to the The roof of the building and infiltrate from there. You'll have to get inside the security center to locate the Admiral, but it's heavily reinforced. Demo charges should crack it open, but that's gonna draw reinforcements, so be ready. Maybe we could try smoking them out instead. Either way, once you locate the Admiral, you have to escort her out. I'll evac you by intruder. The I S A's paying us big bucks, gentlemen. Time to show you're worth it.
โอเคนะครับ ก็เข้ามาสู่หน้า gameplay นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะครับว่า Analog ต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกติไหมนะครับ รวมถึง อาร์ แอล ด้วยนะครับ อ่า อ่าโอเคอ่าทดสอบ Analog นะครับ อ่า ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ อันนี้ใช้งานปกติ อ่า ตัวนี้ Analog ขวาจะเป็นการปรับมุมมองนะครับ อ่า L จะเป็นการเล็งนะครับ R ยิงนะครับ Analog ขวาใช้ปรับมุมมองนะครับ ถ้าเกิด Analog เดินเองเนี่ย ตัวนี้มันจะไปแล้ว มันจะไม่ มันจะไม่อยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ Analog ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ อ่า โอเคนะครับ ก็ทดสอบให้ดูสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องเกมตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ปกติ แล้วก็สภาพเครื่องก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็น อ่า มีเฉพาะเครื่องเลยนะครับ ก็ซื้อไปแปลงหรือว่าซื้อไปเล่นแท้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคานี้ก็จะ อ่า ส่วนเครื่องที่เล่นแท้ไม่แปลงตัวนี้ผมจะขายไม่ถึง สามพัน นะครับ อาจจะประมาณ สองพัน สองพัน ปลายๆหรือว่า สองพัน กลางๆ ก็ต้อง อ่า ดูรายละเอียดราคาที่ description อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ